ให้สำนักงานบัญชีทำบัญชีอย่างดีเลย เสียเดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาท แต่ทำไมบริษัทไปขอกู้แบงค์ไม่ได้ เราต้องเข้าใจก่อนว่าบัญชีกับการเงินคนละเรื่องกันนะ บัญชีคือบันทึกรับจ่าย เดือนนี้คุณมีรายได้เท่าไหร่ คุณมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ คุณมีพนักงานเท่าไหร่ นี่คือเขาบันทึกตามเอกสารที่เราส่งให้ แต่การเงินคืออะไร การเงินคืออ่านจากรายงานที่บัญชีทำมา การเงินคือการวางแผนการเงิน การเงินคือการเห็นว่ากระแสเงินสดบวกเท่าไหร่ หรือกระแสเงินสดเป็นลบเท่าไหร่ จะต้องจัดหาเงินทุนจากที่ไหนเข้ามาในบริษัทบ้าง เดือนนี้ขายมีกำไรไหม มีกำไรเท่าไหร่ หรือมีลูกหนี้ มีสต็อกเพิ่มเท่าไหร่ นี่คือการเงินนะ ซึ่งการเงินเป็นเรื่องที่เจ้าของต้องรู้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ในการบริหารเงิน หน้าที่ในการมีความรู้เรื่องการเงิน เป็นหน้าที่ของเจ้าของธุรกิจ เป็นหน้าที่ของเรานะคะ เพราะฉะนั้นคือเจ้าของธุรกิจใครที่ยังอ่านงบการเงินไม่เป็น มาเจอกันได้ในคลาส Finance Make Money ซึ่งเป็นคลาสเจาะลึกงบการเงิน และขยายธุรกิจด้วยเงินกู้ธนาคาร เรียน 2 วันเต็ม วันแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงบการเงิน วันที่คุณมาเรียนคุณต้องเอางบการเงินของตัวเองมานะคะ เพราะว่าเราจะสอนให้คุณดูงบการเงินของตัวเองเลย งบแสดงฐานะทางการเงิน งบกำไรขาดทุน คุณจะได้รู้ว่าคุณมีความสามารถในการทำกำไรได้ดีขนาดไหน มีจุดไหนบ้างที่คุณต้องปรับปรุง ถ้าคุณเห็นคุณจะสามารถวางแผนธุรกิจคุณได้ คุณจะสามารถบอกบัญชีได้ว่า เฮ้ยทำไมบัญชีฉันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ แต่ทุกวันนี้คือเรายังไม่เข้าใจในเรื่องของการเงินแบบจริง ๆ มาเจอกันได้ในคลาสค่ะ